สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Steam Forte วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของสิ่งที่ปลดล็อกในบอสก่อนก่อนหน้าที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟที่ใช้ test skill นะครับผม นะมันสร้างทุกอย่างได้ฟรีนะมันก็เลยจะเร็วขึ้นหน่อย สิ่งที่ผมจะมาพูดกันในวันนี้คือบอส greyson นะครับที่เราเคยไปตีมานานละ เอ่อขออันนี้นะครับคือ greyson นะเขาจะปลดล็อกพื้นเวิร์กช็อปใช่ไหมแล้วบอสแต่ละตัวหลังๆเนี่ยมันก็จะปลดล็อกพื้นประเภทพิเศษเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอันนี้ไม่มีคริสติน่าเปล่าวะ อ่าวินเซนต์หนึ่ง เอาไม่ใช่เหรอ จำอะไรไม่ค่อยได้เลยว่าเรา หายไปนานอยู่ เกรเทลไม่ใช่เลียนราไม่ใช่เบนไม่ใช่มายาไม่ใช่เมเรดิตไม่ใช่ เทราเทราไม่ใช่ ออกเตเวียนไม่ใช่ราซิเอลเปล่าเอ๊ะตัวไหนวะที่มันปลดล็อกพื้นเพิ่มเติมเนี่ยผมจะยกตัวอย่างอีกอีกสักอันนึงไง อ๋อรู้แล้ว อ่าผมผิดเอง คืออย่างนี้พื้นเนี่ยมันจะมีปลดล็อกให้แบบนี้ใช่ไหมครับ พอเราตีบอส greyson น่ะมันจะปลดล็อกพื้นเวิร์กช็อปวันนี้ผมเลยจะมาสอนเรื่อง การ combo พื้นนะครับเพราะว่าผมได้มีพูดถึงในคลิปของไม้จากทุก biome อยู่แล้วอันนี้เป็นชั้นสองของปราสาทนะครับผมข้างล่างใช้ test skill นะผมก็เลยจะมา test ข้างบนวิธีการจะทำ combo นะผมจะสร้างให้ดูก่อน ถ้าเป็น อ่าถ้าเป็นเวิร์กช็อปอ่ะคือพื้น ขอโทษนะสิ่งก่อสร้างแต่ละอันน่ะที่จะต้องใช้พื้นแบบ specific เนี่ยวิธีการดูก็คือเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยเขาจะบอกเนี่ยโต๊ะทำงานธรรมดาข้างล่างจะขึ้นคำว่าโรงหลอมก็คือใช้พื้นประเภทโรงหลอมนะครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะงานไม้เป็นพื้นเวิร์กช็อปผมจะสร้างไปก่อนเลย พอกดเข้าไปดูจะปรากฏว่าเนี่ย คือทำงานได้ถ้าอยู่ในอาณาเขตของปราสาทนะครับผมก็คือทำงาน แล้วก็ปราสาทต้องต้องมีไอเนี่ยแก่นเลือดเติมอยู่นะ อันที่สองถ้าอยู่ในปราสาทที่มิดชิดจะลดระยะเวลาในการผลิต นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดพื้นเข้ากันจะลดวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืออันนี้มันเป็น test server นะผมก็ อ่า ยังไงเดียบอก บอกไม่ได้ว่ามันลดจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แต่ว่าผมตัดสินใจใช้เซิร์ฟนี้ test แหละดีแล้วเพราะว่ามันก็อย่างน้อยคือเขาให้ค่าสถิติมาไงว่าเร็วขึ้นยี่สิบห้ากับใช้ของลดลงยี่สิบห้ามามันมองออกอยู่แล้ว สมมุติแล้วกันว่านี่เป็นชั้นหนึ่งนะชั้นสองก็ต้องทำเหมือนกันการ combo เนี่ยคุณห้ามใช้พื้นที่เป็นกำแพงไม้นะครับมันไม่นับนะอ่ะ สร้างไปก่อนแล้วกัน อ่าเห็นไหมอันเนี้ยคือวนครบรอบแล้วนะครับผมรวมประตูด้วยแต่ก็ถือว่ายังไม่ได้เพราะเขาบอกว่ามันจะต้องใช้ ประเภทกำแพงปราสาทนะไม่ใช่กำแพงไม้ กำแพงไม้นี่สำหรับต้นเกมอย่างเดียวนะ ลบก่อนลบก่อนลบก่อน อ๋อวิธีการลบนี่คือกด space bar นะครับในมุมมองสร้างแล้วก็การจะลบประตูเราต้องลบไอ้ตรงกลางออกก่อนแล้วมันจะเป็นเสา ตอนเช้าไม่เป็นไรที่นี่มันแป๊บเดียว โอ้ย เอาจริงเรามีกระดูกไหมไม่มีเนาะ อ่ะ พื้นในแต่ละอย่างเนี่ยให้ให้เขาเรียกว่าไงใช้ เอ่อพื้นไม่เหมือนกัน ขอโทษครับโต๊ะแต่ละอย่างให้ไม่เหมือนกันอย่างโต๊ะเล่นแร่แปรธาตุหลังจากตีบอสคลิปนะคลิปก็คือ ตัวระเบิดนะคลิปที่แล้วเลย นี่เขาจะปลดล็อกโต๊ะเล่นแร่แปรธาตุโต๊ะเนี้ยจะใช้พื้นประเภท พื้นห้องเล่นแร่แปรธาตุอ่า อันนี้ก็ ผมไอเนี้ยพื้นที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นเล่นแร่แปรธาตุนะครับแต่ว่าทำไมมันถึงไม่ได้ล่ะมันถึงไม่ได้คอมโบเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราต้องสร้างพื้น ข้างล่างโต๊ะนะครับเราต้องสร้างพื้นในห้องเนี้ยแล้วผมจะต้องล้อมด้วยกำแพงที่แยกจากห้องอื่นชัดเจนมันถึงจะเป็นคอมโบ อ่ะอันนี้เป็นโต๊ะช่างฝีมือจะเป็นโต๊ะสำหรับเอ่อสร้าง gem นะพวกสร้อย มันก็จะใช้พื้นประเภทพื้นห้องเจียระไนแบบนี้ รวมถึงบางอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวกับสายการผลิตนะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าไงเดีย มีการคอมโบพื้นเหมือนกันก็ อยู่ไหนวะนี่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  อันนี้ก็คือกรงที่เราเอาเอ่อค่ารับใช้มาใส่เพื่อแทะเลือดเขาเรื่อยๆนะเขาจะใช้แค่อันนี้พื้นเข้ากัน จะลดความเสียหายในการกัดเพื่อเอาเลือดเขามาใช้เนี่ยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันก็จะให้ผลต่างๆกัน วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเรื่องการคอมโบพื้นคร่าวๆก่อน เดี๋ยวมันใกล้จะกลางคืนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปข้างบนอีกทีนึงนะ ทีนี้ อ่าเราต้องล้อมรอบด้วยปราสาทก่อนผมจะต้องสอนพื้นฐานก่อนก็คือการล้อมรอบด้วยปราสาทคือใช้อันนี้กำแพงไม้ไม่นับมันมันใช้แค่ไม้กับไฟเบอร์แต่ถ้าเป็นปราสาทเนี่ยมันจะต้องใช้ไม้กระดานกับอิฐ สิ่งสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่จะต้องแปรรูปนะครับ ไม้ก็เอาไปเข้าเครื่องตัดไม้มันก็จะได้เป็นไม้แผ่นมาส่วนอิฐเนี่ยได้จากการสร้างเครื่องบดแล้วก็ใส่หินที่เราตีพวกหินเนี่ยไปใส่จะได้เครื่องจะได้เป็นอิฐมานะเราถึงจะสร้างได้ แล้วก็การล้อมรอบห้องให้ได้ห้องนึงอ่ะคุณต้องดูดีๆนะคือมันใช้กำแพงก็จริงแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณอ่ะจะต้องใช้กำแพงอันนี้เท่านั้นแบบว่าล้อมมันหมดเลย เนี่ยมันก็จะสร้างหลังคาขึ้นมาเลยใช่ไหมถ้าเราล้อมรอบด้วยกำแพงปราสาทสำเร็จอันนี้ถือว่าได้ combo นะอันนี้ก็จะได้ combo แล้วอยู่ในปราสาทมิดชิดแต่ว่ามันจะเป็นการขังตัวเองนะ อ่ะพอผมลบออกไปอันนึงหลังคาหายแล้วก็ buff หายไป ก็ ไออันที่เหลือเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลบอันนี้ด้วย จะเป็นหน้าต่างก็ได้เอาไว้ชมวิวอีกอันนึงก็เป็นประตูแบบนี้ไงครับประตูเนี่ยจะเป็น ระวางกั้นระหว่างห้องแล้วเราสามารถเดินทะลุได้โดยที่ข้างในอ่ะยังถือว่าเป็น combo อยู่นะ ส่วนหน้าต่างเอาไว้ตกแต่งอย่างเดียวก็เอามา combo รวมกับหน้าต่างแบบนี้ นะครับผม หน้าต่างก็จะมองทะลุได้ เอาล่ะตอนนี้เราได้ combo แล้วใช่ไหมครับพื้นเข้ากันเขาอยากได้พื้นเวิร์กช็อปพื้นเวิร์กช็อปอยู่ที่ตกแต่ง ไม่ใช่ปราสาทแล้วก็ รากฐาน นี่พื้นเวิร์กช็อปมันจะมีสองลายนะครับผมซึ่งจะใช้ลายไหนก็ได้ นะผมผมเอาอันนี้สลับกันแล้วก็เอาอันนี้สับกันก็ได้ มันก็นับอยู่เหมือนกัน เออหรือผมจะเอาให้เป็นลายเดียวไปเลยก็ได้ มันก็นับนะครับ แต่แต่แต่ถ้าพื้นมันหายไปอันนึง โอ้ยกลายเป็นเอาพื้นออกเนาะเราก็ต้องเติมพื้นเข้าไปใหม่ อ่ะเป็นพื้นธรรมดามันก็จะไม่เข้ากันนะครับ อ่าเก็ตแล้วนะ ทีนี้ เอ่อขั้นต่อไปผมจะคือสมมุติว่าเราอยู่ในปราสาทเนี่ย เราคงไม่ได้แบบสร้างอันนี้มาเพื่อแยกออกมาอย่างเดียว มันจะมีของหลายๆอย่างที่ใช้พื้นประเภทเดียวกัน อย่างเช่นพวกอันนี้แล้วกันหนังฟอก แล้วก็ห้องตัดเย็บ เออเออเนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน ขอการแปรรูปก็ใช้นะเนี่ยเครื่องฟอกหนังก็ใช้ห้องตัดเย็บเหมือนกัน จะสร้างแบบนี้แล้วกันนะ แล้วเราก็มาล้อมรอบปราสาทกัน เอ่ออันนี้ที่มันที่มัน generate หลังคาเราก็ต้องวางด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็พอ อันนี้เป็นทางออก ปราสาท เนี่ยสมมติว่าผมเห็นแล้วว่าอันเนี้ยย้ายเข้ามาประชิดกันเลยก็ได้จัดแต่งให้มันดูแบบ smooth หน่อย ตรงนี้เราเดินทะลุไม่ได้แล้วเราก็เอาเป็นปราสาทไปแต่ตรงนี้เราเดินทะลุได้แล้วก็เอาเป็นทางเข้าแบบนี้เลยก็ได้ เห็นไหมมันก็จะมีทางเข้าแล้วก็เชื่อมไปอีกห้องหนึ่ง ห้องเนี้ยจะยังไม่มีอิทธิพลของพื้นแต่ห้องเนี้ยที่เราวางไปแล้วแล้วเรากั้นอ่ะอ๋ออันนี้อันนี้ยังไม่ได้เนาะเพราะว่าผมลบพื้นออกไปผมสร้างพื้นใหม่ มันก็จะได้บัฟเข้ามา แล้วก็ห้องนี้จะต้องใช้พื้นประเภทตัดเย็บใช่ไหมครับพื้นตัดเย็บอยู่นี่ อันไหนก็ได้สำหรับผมผมชอบสีสีแดงอันนี้นะ โอเคล้อมหมดหรือยังไม่รู้เรามาเช็คดูเรียบร้อยมี กำแพงล้อมรอบมีหลังคาก็อยู่ในปราสาทมิดชิดลบลบระยะเวลาการผลิต พื้นเข้ากันอีกก็จะใช้วัตถุดิบในการสร้างเนี่ยน้อยลง ไม่ใช่แค่นี้อย่างเดียวเครื่องผลิตเครื่องแปรรูปอย่างอื่นที่เขาขอเหมือนกันอ่ะก็ได้รับอิทธิพลของบัฟไปด้วย อันนี้เรื่องกระเป๋าก็ได้เหมือนกันไปด้วย อันนี้ก็คือคุณผู้ชมสามารถแบบปรับได้อิสระเลยว่าเราจะจัดห้องให้เป็นลักษณะแบบไหน เนี่ยอันนี้สำคัญมากก็เอาไว้ใกล้ๆกับทางเข้า ส่วนไอการแปรรูปเนี่ย เรา เอามาเอาของมาฝากไว้แล้วเราก็ปล่อยให้มันทำงานเองใช่ไหมเราก็สร้างไว้แบบ เยอะๆแล้วก็อยู่มุมใดมุมหนึ่งไปเลยคือไม่ได้กด ไม่ได้กดมาบ่อยอะ ไว้นี้แล้วกันหน้าต่างเฉยๆแบบนี้ก็ได้ นะ แล้วก็มี interact อันนี้ โอเค ที่ผมสอนอยู่ตรงเนี้ยนั่นก็คือการกั้นห้องนั่นเอง ห้องข้างบนอ่ะเขาจะใช้พื้นที่เวิร์กช็อปแต่ห้องอันเนี้ยเราจะใช้พื้นที่ห้องตัดเย็บนะครับ ลากลงมาอีกก็ได้เราอยากได้อะไรอ่ะอันล่าสุดเลยละกันที่เราไปตีคลิปมาก็จะเป็นเรื่องปรุงยานะครับ ลองไว้เหมือนเดิม อ่ะแต่ทีเนี้ยมันก็จะชิดกับโซนข้างนอกแบบนี้ใช่ไหมผมก็เอาเป็นหน้าต่างมาแทนก็ได้แต่มันคงไม่ค่อยเห็นอะไรเยอะเพราะว่าข้างหน้ามันมีพื้นที่กั้นอีกทีหนึ่ง แบบนี้ เรียบร้อย มันก็จะได้บัฟ หลังคาไปแล้วก็มาเอา ไอ้นี้ต่อ ห้องเล่นแร่แปรธาตุ นะ อันนี้ผมจะค่อนข้างชอบในการสลับนะเพราะว่ามันลายเดียวกันแต่คนละสี นี่ดูไม่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้ก็จะได้บัฟพื้นที่เข้ากันไปอีกก็จะลด ปริมาณในการคราฟลง ห้องนี้ก็จะเป็นเรื่องของห้องตัดเย็บก็จะใช้วัตถุดิบในการคราฟลดลง ส่วนนี้ห้องเวิร์กช็อปก็ได้อิทธิพลของพื้นเหมือนกันก็จะลดวัตถุดิบในการใช้ลดลงคำถามนะครับผมในเมื่อบอส greyson เนี่ยเราตีแล้วมันปลดล็อกพื้นเวิร์กช็อปแล้วพื้นอย่างอื่นล่ะ มันได้มาจากสิ่งนี้ครับการวิจัยการวิจัยเนี่ยจะได้หลังจากที่เริ่มแรกนะเริ่มแรกเนี่ยที่เราวิจัยเนี่ยเรา เราสร้างได้เลย แต่ตัวหลังๆเนี่ยเราจะต้องไปตีตัวอื่นได้แก่หนึ่งมายานะครับผม The Dark Servant โอ้ยขอโทษนะ ตัวนี้นะครับมันจะได้เป็นโต๊ะเรียนเป็นการ research ขั้นสอง แล้วก็การ research ขั้นสามจะต้องตีด็อกเตอร์เฮนรี่แบล็กบลูนะครับนี่มุมตำราปราด นี่ อันนี้มันก็จะให้มาเลยใน tutorial นี่แล้วก็มากดใช้นี้ใช่ไหมครับมากดเรียนรู้ถ้าคุณไปตีบอสหรือตีมอนอะไรเงี้ยแล้วมัน drop เป็นสมุดมาหรือคุณไปเอาเหรียญไปแลกก็ได้เนี่ยคุณก็มาปลดวิจัยแต่ถ้าไม่มีจริงเอากระดาษมานะครับแล้วก็กดค้นพบมันจะสุ่ม สุ่มอันที่เรายังไม่เคยได้นะ สิ่งก่อสร้างเนี้ยเห็นปะมีพื้นโรงหลอมแล้วก็ห้องเล่นแร่แปรธาตุ แบบนี้ ขั้นสูงขึ้นก็จะแยกกันไปอีกนะครับผม อ่ะ ผมถอนออกเลยแล้วกัน ทางเข้าอยู่ไหนวะ อึช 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 ไม่ได้ แคบไป การ research ขั้นสองจะได้เป็นพื้นห้องตัดเย็บนะครับผม แล้วก็พื้นห้องสมุด พื้นห้องสมุดก็เอามาใช้กับไอ้เรื่องตำราเนี่ยแหละ ส่วนอันนี้สุดท้ายก็จะเป็นพื้นห้องขังที่จับข้ารับใช้มาแทะเลือดนะครับ แล้วก็พื้นห้องเจียระไนก็คือห้องสำหรับผลิตพวก gem พวกเพชรนั่นเอง ตอนนี้พื้นห้องนี้มันกลายเป็นพื้นของห้องเล่นแร่แปรธาตุอยู่ เพราะฉะนั้นตำราเนี่ยมันจะไม่ได้ buff นะครับผม ขอโทษนะ ตำราเนี่ยไม่เกี่ยว ไอ้ที่ได้ไอ้ที่ได้ buff ก็คือ เอ่อ อันไหนว่า ที่บดกระดาษอะ อ่ะ อันนี้ อันนี้จะใช้เป็นพื้นห้องสมุดนะครับ พื้นห้องสุดท้ายนะครับ ความจริงไม่ใช่ไม่ใช่สุดท้ายผมขอโทษ มันมีอีกหลายประเภทนะที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะ พื้นห้องขังก็อย่างหนึ่งแล้วเนาะ แต่นี่คือเราเราเราไกด์แค่ tutorial ไว้ก่อน คุณคุณผู้ชมต้องแบบลองลองจัดการเองนะ อันนี้ไม่เกี่ยว ก็จะมีพวกสายการผลิต มีเวิร์กช็อป แล้วก็ต้องเป็นโรงหลอม พวกผลิตอาวุธนะครับผม ห้องตัดเย็บก็เสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋า โรงหลอม อันนี้พื้นห้องเจียระไนก็คือพวกเพชรพวก gem gem skill ก็ด้วยนะ อันนี้ก็เอ่อไอพวกอาวุธบรรพกาลโรงหลอมหมดเลย แปรรูปมันก็จะมีห้องเล่นแร่แปรธาตุ ห้องเล่นแร่แปรธาตุ โรงหลอม เวิร์กช็อป อันนี้อะไร ห้องตัดเย็บ อันนี้ไม่มีอะไรไม่ได้ buff อันนี้เวิร์กช็อป เนี่ยมันก็จะต่างๆกันไป ห้องของตกแต่งนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่มีอะไรอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นตัวที่ใช้สร้างสร้าง undead เฉยๆไม่มีอะไร ความจริงเอาวางไว้เท่ๆก็ได้เหมือนกันตามประเภทเขาเลย โรงหลอม วิจัยไม่มีอะไร อ่ะ หอปลูก ซึ่งการวิจัยอ่ะมันมันเซ็งตรงนี้หน่อย คือไม่รู้อ่ะ เหมือนผมจำไปแล้วอ่ะ ว่าถ้าพื้นเข้ากันมันลดปริมาณสมุดที่เอาไปใช้เปิดได้อ่ะ แต่ทำไมมันถึงไม่ได้อ่ะ ไม่รู้ว่ามันมันอัปเดต patch หรืออะไรหรือเปล่า หรือมันทำไม่ได้แต่แรกอยู่แล้ว อย่างเครื่องอัดกระดาษอะพอ get อยู่วัตถุดิบที่ใช้ในการแปลเป็นคัมภีร์มันจะมันจะลดลง ส่วนไอ้พวกเนี้ยผมเข้าใจมาตลอดเลยว่าถ้าพื้นเท่ากันมันจะไอ้นี่ มันจะลดจำนวนสมุดที่ใช้ในการเปิดสุ่มกาชานะครับ กระทั่งอันเล็กก็ก็ไม่ได้ buff นะ เนี่ยก็ยังใช้ห้าสิบอยู่ใช่ไหม พอแทนที่เข้าไปอันนี้ห้องแล้วห้องสมุด เนี่ยก็ห้าสิบเท่าเดิมนะ เสียดายเหมือนกัน นะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นการคอมโบพื้น สุดท้ายนะครับผมสุดท้าย วอลเปเปอร์นับไหม ถ้าเกิดดูมาถึงขนาดนี้น่าจะตอบพร้อมกันเลยครับว่าไม่นับนะ อันนี้คือตกแต่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของ buff debuff เลยนะครับ อันนี้ผมจะใส่อะไรของผมก็ได้อะ ไม่เกี่ยว เพราะมันมันไม่มีประเภทของมันเอง ไม่มี buff ที่เกี่ยวกับอันนี้ด้วย แล้วก็ไม่รู้ด้วยอนาคตจะมีไหม แต่ไม่น่ามีอ่ะ มันมันจะปล่อยตัวเต็มมาแล้วนะผมเอาเสาอันนี้ด้วย ผมเอาอันนี้ด้วย นะผมเอาอันนี้ด้วย ผมเอาอันนี้มามั่วๆด้วย มั่วหมดเลยอ่ะ เนี่ย chaos สุดๆเลย ก็ไม่มีผลครับนะ มันคือการตกแต่งอย่างเดียว วอลเปเปอร์ไม่นับนะ ใช้แค่ หลังคา ใช้แค่พื้นให้เข้ากัน ให้เข้าประเภทกัน แล้วก็มันจะต้องกั้นห้องให้เรียบร้อย กำแพงนี่คือถูกต้องแน่นอน หน้าต่างก็นับ แต่ถ้าอยากให้เดินทะลุได้ต้องสร้างเป็นประตูแบบนี้ด้วย เอาล่ะ เพิ่มเติมนะครับผมคือ อ่า อันนี้ยังคอมโบได้อยู่เนาะ คืออยู่ในปราสาทมิดชิด แล้วก็มีพื้นห้องเล่นแร่แปรธาตุที่เข้ากัน ถ้าเกิดคุณผู้ชมตีบอสที่ชื่อออกเทเวียนเนี่ย เนี่ยครับผม ออกเทเวียนเนี่ยเขาจะปลดล็อกเป็นทางเข้าปราสาทแบบกว้าง ก็คือกำแพงแบบที่เดินได้ทะลุได้อะแบบกว้างเนี่ย คุณจะเอามาใช้แทนเลยก็ได้ สมมุติว่ามุมมันแบบมันไม่ได้จริงๆอ่ะ คือมันต้องเดินวนไปวนมาแบบเนี้ย คือเอ่อตอนนี้มันมีคอมโบอยู่เนาะ ผมก็จะถอนอันนี้ออก เพื่อให้ชัวร์ผมจะวางพื้นแบบอื่นด้วย เอาวางแบบตุยอย่างนี้เลย อ่ะ เป็นแบบนี้นะ คอมโบมันต้องไม่ได้ครับ นะ นี่ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมใช้เนี่ยข้างในเนี่ยมันเป็นห้องเล่นแร่แปรธาตุอยู่แล้ว ผมเอากำแพงประเภทกว้างเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ ผมเลื่อนไปไม่ถึง วางเข้าไปปุ๊บ มันก็จะกั้นห้องเหมือนกัน แล้วก็เดินเข้าออกสะดวก และอันเนี้ยก็จะถูกกั้นออกจากห้องข้างล่าง ที่พื้นมันไม่ไม่เข้ากัน ตอนนี้พื้นมันก็จะเข้ากัน นะครับ เออ อันนี้ผมลืมพูดไปเรื่องของกำแพงกว้าง กำแพงกว้างก็มีประตูของเขาเองเหมือนกันนะ นี่ นี่ประตูที่แบบค่ารับใช้เข้าไม่ได้ แบบนี้ ถ้าคุณเล่น พี วี พี เนี่ย คุณจะต้องสร้างไอ้นี้ด้วยนะ เอ่อ ประตู มันจะมีประตูสองแบบ คือประตูที่เราเปิดปิดทั่วไป กับประตูที่กันค่ารับใช้ ประตูที่กันค่ารับใช้นะ ก็คือเวลาเรา เอ่อ จับคนมาทำเป็นค่ารับใช้เสร็จเนี่ย มันจะเดินไปเตะๆในปราสาทของมันเนี่ยแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามันเจอประตูแบบเนี้ย มันจะเดินผ่านไปไม่ได้ เออ ก็คือเอาไว้กั้นให้มันอยู่แค่เฉพาะห้องใดห้องหนึ่ง ไม่ให้มันเดินป้วนเปี้ยนแบบ เยอะเกินไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลประตูสองอันนี้เราเปิดได้ไม่มีปัญหานะครับผม ไม่เกี่ยวกับตัวผู้เล่น แล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ย ใน พี วี พี ที่จะมาบุกบ้านกันอ่ะ ประตูสองอันก็ต้องตีนะทั้งคู่เลย ไม่มีอะไรไม่ได้ต่างอะไรกันแค่ล็อกไว้ไม่ให้ข้ารับใช้มายุ่งเฉยๆนะเพื่อนผมก็ยังหลับอยู่ปล่อยให้เขาหลับไปนะครับทำงานมาเยอะ อยากจะตีจริงๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยวมันด่าอีก ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่องของการ combo พื้น เพราะว่าผมควรจะพูดเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนตีบอส greyson จบแล้วแต่ตอนนี้มันก็ลากยาวมาที่บอสไอ้นี้ด้วยกอสวายกับคลิปกอสวายผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับสุสานนะมันไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมต้องทำนะก็ไว้ไปเจอคลิปหน้าแล้วกันผมก็จะอัดต่อจากนี้แหละครับผมอย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด Subscribe และถ้าไม่ใช่กด Replay ใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ